สำหรับช่วงบำรุงใจในวันนี้นะครับ พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลจะมาให้ข้อคิดข้อธรรมกับพวกเราครับ
การเจริญสติเนี่ยที่ทำง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยให้เราถือหลักว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะ เวลาเราอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอน ใจเราก็อยู่ตรงห้องนอน ไม่ใช่ไปคิดถึงงานไม่ใช่ไปอยู่ที่ลูกนะที่โรงเรียน นะ ทำอะไรเนี่ยใจก็อยู่กับสิ่งนั้น ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน นะ ใจเราก็อยู่กับการล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสัมผัสกับ น้ำที่เย็นสบายใจเราก็รับรู้ความสบาย อย่าเพิ่งปล่อยใจลอยไปคิดโน่นคิดนี่ คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาตัวทำอะไรเนี่ยใจไปอยู่ที่อื่น วิธีการเจริญสติง่ายคือเอาใจมาอยู่กับกายเวลาทำอะไรก็ตาม กินข้าว ใจก็อยู่กับการกินข้าว พูดอีกอย่างนึงคือว่า ทำทีละอย่าง นะเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง นะกินข้าวใจก็อยู่กับการกินข้าวนะ วิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีสติมีความรู้สึกตัว เวลาเราเดินเนี่ยลงบันได นะ ถ้าใจเรามีสติอยู่กับการเดินนะมันก็ปลอดภัย นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสตินะก็อาจจะพลัดตกบันไดได้เพราะว่าตอนนั้นใจลอย ตอนนั้นเรียกว่าลืมตัว นะ งั้นเนี่ยมีหลักง่ายๆนึงก็คือว่าทำอะไร ใจอยู่กับสิ่งนั้น นะนี่เป็นขั้นต้นนะ ขั้นต่อมาคือว่ามันตามดูรู้ใจตัวเอง เวลาดีใจก็รู้เวลาเสียใจก็รู้ เวลาใจลอยคิดโน่นคิดนี่ก็รู้ นะ สตินี่เหมือนตาในที่เราใช้ในการที่จะมาตามดูกายก็คือว่ากายทำอะไร ใจก็รู้ว่าทำเดินยืนนั่งนอน นะเคี้ยวกินดื่ม นะ ขยับมือ นะเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยนะให้มีสติรู้ตัว นะ เวลาใจทำอะไรเนี่ยก็ให้คิดนึก เวลาใจคิดนึกอะไรก็ให้รู้ทัน นะ ทำเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยนะ เวลาเดิน เล่นนะก็ให้รู้สึกเรากำลังให้มีสติรู้ตัวว่ากำลังเดินอยู่ นะ นี่วิธีที่เรียกว่าเป็นวิธีง่ายๆในชีวิตประจำวันอีกวิธีนึงเรียกว่าเป็นการทำในรูปแบบ เจริญสติในรูปแบบเช่นที่นิยมทำกันคือว่าหลับตา ตามลมหายใจหายใจเข้าก็รู้สึกหายใจออกก็รู้สึก นะ หรือว่าบางทีก็ใช้วิธีให้มีสติกับการเคลื่อนไหวของมือ นะพลิกมือไปพลิกมือมาก็รู้นะ อยู่ว่างๆเนี่ยเราไม่มีอะไรทำแล้วก็พลิกนิ้วพลิกมือไปพลิกมือมาก็ให้รู้ นะ พลิกมือซ้ายพลิกมือขวานะ แล้วแต่ จะหลับตาก็ได้จะเปิดตาก็ได้การเดินไปกลับเรียกว่าเดินจงกรมก็เป็นการเจริญสติแบบหนึ่ง หาระยะประมาณสัก3 เมตร5 เมตรแล้วเราก็เดินเอามือไขว่ห้างหรือว่าเอามือ เก็บไว้ข้างหลังนะ กอดอกนะ เวลาเดินเนี่ยตาเราก็ทอดไปที่พื้น นะ เวลาเดินก็รับรู้ว่าเท้ากำลังเดินนะซ้ายก็ดีขวาก็ดี นะใจจะลอยไปไหนเนี่ยรู้ทันก็ดึงจิตกลับมานะ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นการเจริญสติในรูปแบบนะ ถามว่าทำไมต้องกอดอกทำไมต้องเอามือไขว้หลังก็เพื่อว่าจะให้รู้สึกว่าเราไม่ใช่เดินเล่นชนิดที่ว่าปล่อยใจลอย แต่ก็อย่าถึงกับไปเพ่งจิตไปบังคับจิต ให้ทำสบายๆ ทำวันละ5 นาทีก็ได้นะ10 นาที มันฟุ้งใหม่ๆมันจะฟุ้งก็ ไม่ต้องไป วิตกไปกังวลอย่าไปหงุดหงิดกับการที่ใจฟุ้ง นะมันธรรมดา ถ้าทำนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ สติความรู้สึกตัวก็จะมา เวลาใจลอยก็จะรู้ตัวได้ไว นะ เวลาทำอะไรก็มีความรู้สึกตัวกับสิ่งนั้น นะ เพราะนั้นเนี่ย วิธีนี้จะทำให้สติของเราเนี่ยเติบโตมากขึ้นเติบโตมากขึ้น นะ ถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ย ร่างกายส่วนไหนใช้บ่อยก็จะมีเรี่ยวแรงเยอะ สติก็เหมือนกันถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆ เราจะ รู้ทันอะไรได้ไว แล้วก็ปล่อยวางอารมณ์นะ ปล่อยวางความหงุดหงิดปล่อยวางความเศร้าโศกเสียใจได้ไวขึ้น งั้นเราก็จะอยู่ได้แบบมีความสุขผ่องใสใจสบาย
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ถ้าหากว่าชมไม่ทันก็ย้อนชมได้ทาง Facebook ของหลุยเมรุโรยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ